บทที่ ยี่สิบเก้า สองแม่ลูกผู้เคราะห์ร้าย กลางดึกสามทุ่มครึ่ง หิมะซึ่งตกพรำตั้งแต่เช้า ปกคลุมชายฝั่งทะเลสาบนาสุคล้ายใส่เสื้อผ้าให้หลายชั้น ทะเลสาบ บ้านเมืองชายฝั่งทะเลสาบ และภูเขาด้านหลัง สูดลมหายใจที่เปียกชื้นอยู่ท่ามกลางหิมะขาวที่ตกลงมาจนลายตา ไม่มีลมพัด มีเพียงหิมะอันอ่อนนุ่มโปรยปราย ราวดอกไม้ร่วงจากท้องฟ้ามืดสนิท ความเงียบในคืนหิมะตกซึมแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกาย ความเงียบนั้นราวกับถูกเอามารวมไว้ในห้องรับแขกของบ้านอินุงามิ โคสุเกะคินดาอิจิ สารวัตรทาจิบาน่า และทนายฟูรุดาเทะ ทั้งสามคนนั่งเงียบ หันหน้าเข้าเตาผิงเนิ่นนาน ไม่มีใครกล่าวคำพูด ทุกคนจ้องมองไฟในเตาผิงทรงยุโรปมอดไหม้อย่างเงียบเชียบ มีเพียงเสียงถ่านแตกเปรี้ยประดังขึ้นเป็นบางครั้ง ทั้งสามคนรอผลการชันสูตรศพให้แน่ชัด และรายงานผลจากฟูจิซาคิ พนักงานกองพิสูจน์หลักฐาน ผู้กำลังตรวจสอบรอยนิ้วมือศพสุเกะคิโย กับรอยพิมพ์มือที่ถวายวัดอีกครั้ง โคสุเกะคินไดอิจินั่งในท่าสบายบนเก้าอี้พักผ่อนขนาดใหญ่ เขาหลับตาลงครู่ใหญ่ ความคิดในหัวเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นชัดเจน สิ่งที่ทำให้ความคิดของเขาสะดุดชะงักมาโดยตลอดก็คือ จุดบอดจุดใหญ่ ในที่สุดวันนี้เขาได้พบจุดบอดนั้นแล้ว คนที่ชี้จุดบอดนี้ให้เขาเป็นทามาโยะนั่นเอง โคสุเกะคินดาอิจิตัวสั่นเล็กน้อย พลางลืมตามองไปรอบๆ คล้ายเพิ่งตื่นจากภวังค์ หิมะดูจะตกแรงขึ้น ปุยนุ่มสาดลงมาไม่ขาดช่วงภายนอกหน้าต่าง ตอนนั้นเองก็มีเสียงล้อบดหิมะเบาๆ รถคันนั้นมาจอดด้านนอกประตู ได้ยินเสียงกระดิ่งดังลั่น ทั้งสามคนมองหน้ากัน สารวัตรทาจิบาน่าทำท่าจะลุกขึ้น แต่มีเสียงเบาๆของราวเท้าแตะจากในบ้าน วิ่งไปหน้าบ้านเสียก่อน ได้ยินเสียงคนพูดจาโต้ตอบสองสามคำ จากนั้นก็เป็นเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ประตูห้องรับแขกเปิดออก บ่าวหญิงโผล่หน้ามา สารวัตรคะ มีแขกมาขอพบค่ะ สีหน้าแปลกใจเคลือบอยู่บนใบหน้าของบ่าวหญิง แขกผมเหรอ ใครกัน เป็นผู้หญิงค่ะ บอกว่าชื่อคิคุโนะอาโอนุมะ ทั้งสามคนกระโจนลุกพรวดจากเก้าอี้ อะไรนะ คิคุโนะอาโอนุมะ สารวัตรกลืนน้ำลายดังเอื้อก เช- เชิญเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย บ่าวหญิงออกไปไม่นาน หญิงร่างเล็กก็ปรากฏกายขึ้นที่ประตู เธอใส่เสื้อคลุมสีเข้ม สวมหมวกทรงสูงแบบโบราณสีน้ำตาลแดง เธอคงจะนั่งรถถีบรับจ้างมา เพราะทั้งเสื้อคลุมและหมวกทรงสูงไม่เปียกหิมะ เธอโค้งคำนับน้อยๆให้ทุกคน ก่อนหันไปถอดเสื้อคลุมกับหมวกทรงสูงส่งให้บ่าวหญิง แล้วหันกลับมาโค้งศีรษะ บุรุษทั้งสามเดินโซเซราวกับถูกสะกด หายใจหอบ กำมือแน่น คุณคือคุณคิคุโนะอาโอนุมะหรือครับ ค่ะ เธอตอบเบาๆแล้วเงยหน้าขึ้น โคคินมิยาคาวะครูสอนโคโตนี่นา ทันใดนั้นโคสุเกะคินดาอิจิยืนแข็งทื่อด้วยความตกใจ เสยรังนกกระจอกบนหัวแกรกๆ ทนายฟูรุดาเทะดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดถูมือทั้งสอง โคคินมิยาคาวะ ไม่ใช่สิ ผู้อ้างตัวว่าเป็นคิคุโนะอาโอนุมะกระพริบตาซึ่งมองไม่ชัดพลางพูด วันนี้ได้ทราบข่าวคุณสุเกะคิโยในหนังสือพิมพ์ฉบับบ่ายจากลูกศิษย์ที่โตเกียว คิดว่าถ้ายังจะซ่อนตัวต่อไปคงไม่ดีแน่ จึงรีบมาที่นี่ค่ะ ทั้งสามได้ยินแล้วมองหน้ากันอย่างไม่คาดคิด จริงสินะ อ่านหนังสือพิมพ์ฉบับพิมพ์ครั้งแรกในรอบบ่ายของโตเกียว หากนั่งรถไฟมาทันทีก็พอจะมาถึงนาสุบนในเวลานี้ แต่ฟังจากคำพูดแล้ว เธอตั้งใจจะอ้างหลักฐานที่อยู่หรือเปล่า ในตาของสารวัตรทาจิบาน่าฉายแววสงสัย อืม คือหมายความว่าเพิ่งมาถึงสินะครับ ค่ะ อาจเป็นด้วยอากาศจากข้างนอกหนาว พอเข้ามาในห้องอากาศอุ่นปุบปับ ใบหน้าของเธอจึงร้อนเผา คิคุโนะดึงผ้าเช็ดหน้ามาซับเหงื่อบนหน้าผาก มาคนเดียวหรือครับ เปล่าค่ะ มีลูกศิษย์อีกคนตามมาด้วย แต่ฉันให้เข้าที่พักก่อน ส่วนฉันลงจากสถานีรถไฟแล้วตรงดิ่งไปสถานีตำรวจ แต่ทางนั้นบอกว่าสารวัตรอยู่ที่นี่ สารวัตรทาจิบาน่าถอนหายใจเบาๆอย่างสิ้นหวัง ถ้าลูกศิษย์ตามมาด้วย แสดงว่าคิคุโนะไม่น่าจะโกหก ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้นเชิญครับ ฉันนั่งทางนี้ สารวัตรดึงเก้าอี้ให้ โคสุเกะคินดาอิจิเดินเข้าไปหาและจับมือเธอเบาๆ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องก็ได้ จะดีหรอคะ ถ้าเช่นนั้นก็ได้ค่ะ โคสุเกะคินไดอิจิจูงมือเธอมาถึงเก้าอี้ คิคุโนะโค้งคำนับสุภาพแล้วนั่งลง โคสุเกะคินไดอิจิเดินไปเปิดประตู โผล่หน้ามองออกไปข้างนอกแล้วปิดประตูเดินกลับเข้ามา คุณคือคิคุโนะอาโอนุมะ เส้นผมบังภูเขาจริงๆ คุณฟูรุดาเทะคิดไม่ถึงใช่ไหมครับ ครับ พอสงครามแท้ๆ ไม่เช่นนั้นน่าจะหาเจอ คิคุโนะยิ้มน้อยๆ ไม่แปลกหรอกค่ะ ฉันพยายามปกปิดอดีตของตัวเองให้มากที่สุด คนรู้อดีตของฉันมีแค่สามีที่เสียไปเมื่อเจ็ดปีก่อน กับญาติทางโทยาม่า ทั้งสามคนเสียชีวิตหมดแล้ว สามีที่ว่า โคสุเกะคินดาอิจิถาม ชื่อโชฟุ มิยาคาวะ เป็นครูสอนโคโตเหมือนฉันค่ะ ตอนอยู่โทยาม่าเราไปเที่ยวกันจนใกล้ชิดสนิทสนม แล้วแต่งงานกันอย่างนั้นเหรอครับ เปล่าค่ะ เอ่อ เรื่องนั้น คิคุโนะอ้ำอึ้งเล็กน้อย ไม่ได้แต่งงานค่ะ เวลานั้นภรรยาของเขายังมีชีวิตอยู่ คิคุโนะหน้าแดงก้มหน้างุด โคสุเกะคินไดอิจิ เมินหลบสายตาเจ็บปวดคู่นั้นอย่างลืมตัว ผู้หญิงคนนี้เริ่มใช้ชีวิตภรรยาน้อยตั้งแต่สาวรุ่น จบจนบั้นปลายก็ไม่ได้เป็นภรรยาที่ถูกต้อง คล้ายดอกไม้ขึ้นในที่อับแสง โคสุเกะคินดาอิจิเห็นใจเมื่อคิดถึงชะตาชีวิตที่มืดมนของหญิงไร้สุขผู้นี้ คิคุโนะนิ่งอึ้งอีกคราว ความจริงแล้วฉันอยู่ในความอุปการะของสามีได้สามปี ภรรยาของเขาก็เสีย ตอนนั้นสามีขอฉันแต่งงานแต่ฉันปฏิเสธ ถ้าเรามีลูกกันก็ว่าไปอย่าง ฉันกลัวว่าถ้าแต่งงานไปทางบ้านเดิมของฉันจะรู้ แล้วก็กลัวว่าคนที่นี่จะรู้เรื่องที่ฉันทิ้งลูกไว้ที่โทยาม่า คิคุโนะซับหัวตาด้วยผ้าเช็ดหน้าเบาๆ โคสุเกะคินไดอิจิและสารวัตรทาจิบาน่ารวมทั้งทนายฟูรุดาเทะมองตากันอย่างเห็นใจ โอ้ ความทรงจำในคืนน้ำค้างแข็งเป็นความสะพรึงกลัวอันไม่มีวันจางหาย ชั่วชีวิตของผู้หญิงคนนี้ คำขู่ของมาสุโกะ ทาเคโกะ อุเมโกะ ในคืนนั้นแทรกซ้อนเข้าไปถึงกระดูกดำ คิคุโนะพยายามซ่อนเด็กให้พ้นจากสายตาของหญิงทั้งสาม ถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิต จึงไม่แปลกที่การค้นหาของทนายฟูรุดาเทะจะคว้าน้ำเหลว ความจริงฉันไม่มีสิทธิ์ใช้นามสกุลมิยาคาวะ แต่ลูกศิษย์ไม่มีใครทราบ ทุกคนคิดว่าฉันเป็นภรรยาที่ถูกต้อง ฉันจึงกลายเป็นโคคินมิยาคาวะ ฝึกโคโตมาจากสามีเหรอครับ ค่ะ แต่ก่อนก็พอจะเล่นได้บ้าง ถึงได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับสามี คิคุโนะหน้าแดงอีก สารวัตรทาจิบาน่าเปลี่ยนท่านั่งแล้วแกล้งกระแอมขึ้น เออ แล้วเด็กที่ทิ้งไว้ในโทยาม่าชื่อคุณชิซุมะใช่ไหมครับ หลังจากนั้นคุณได้พบคุณชิซุมะบ้างไหมครับ ค่ะ พบค่ะ ประมาณสามปีครั้ง ถ้าอย่างนั้นคุณชิซุมะก็รู้สินะครับว่าคุณเป็นแม่แท้ๆ ไม่ค่ะ ตอนเด็กเขาไม่รู้ แถมฉันยกให้เขาเป็นลูกของคุณสุดะ ญาติทางโน้นด้วย เขาคงคิดว่าฉันเป็นคุณป้าใจดีคนหนึ่ง แต่ตอนเรียนมัธยมเขาคงได้ยินจากคนอื่นก็คงจะรู้มาบ้าง แล้วเรื่องคุณพ่อ เรื่องนี้เขาไม่รู้ค่ะ เพราะฉันไม่ได้เล่าเรื่องพ่อให้เขา รู้แต่สุดะอาจจะพอรู้บ้าง ถ้าอย่างนั้นคุณชิซุมะไม่เคยรู้เรื่องพ่อของตัวเองเลยสิครับ เอ เรื่องนั้น คิคุโนะดึงผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดปากพลางพูด คุณทราบหรือเปล่าคะว่าเขาโดนเกณฑ์ทหารสองสามครั้ง ทุกครั้งฉันจะไปหาเขาที่โทยาม่า แต่ครั้งสุดท้ายจะว่าเป็นลางสังหรณ์หรือเปล่าก็ไม่ทราบ เขาถูกเรียกรวมพลในฤดูใบไม้ผลิ พุทธศักราช สองสี่แปดเจ็ด ฉันรู้สึกว่าครั้งนี้ต้องจากกันนาน ฉันทนไม่ไหวจึงแสดงตัวว่าเป็นแม่เขา เขาก็เลยถามเรื่องพ่อ คุณก็เลยเล่าให้ฟัง ค่ะ ทันใดนั้นน้ำตาใสดังมุกก็พรั่งพรูอาบแก้ม จากตาซึ่งเกือบมองไม่เห็นของคิคุโนะ โคสุเกะคินดาอิจิมองแล้วสะเทือนใจ ถึงกับต้องหลบสายตาหมองเศร้านั้น สารวัตรทาจิบาน่ากระแอม เข้าใจแล้วอ๋อถ้าอย่างนั้นคุณคงเล่าเรื่องซึ่งเป็นเหตุให้ต้องจากคุณตาซาเฮอินุงามิ พ่อของคุณชิซุมะด้วยสินะ ค่ะ เออ คือ ถ้าไม่เล่าให้ฟังเขาจะไม่ยอมรับ เรื่องคำสาปโยคิโคโตคิคุด้วยเหรอ สารวัตรทาจิบาน่าพยายามพูดให้สะเทือนใจน้อยที่สุด แต่คิคุโนะเงยหน้าขึ้นมา มองหน้าทั้งสามอย่างหวาดกลัวแล้วก้มหน้าอีกครั้ง ค่ะ เออ ฉันอยากให้เขารู้ว่าฉันพบเจอเรื่องโหดร้ายขนาดไหน ไหล่คิคุโนะสั่นไหวพลางซับตาด้วยผ้าเช็ดหน้า ตอนนั้นเองโคสุเกะคินดาอิจิพูดแทรกขึ้นเบาๆ ตอนนั้นคุณชิซุมะรู้สึกอย่างไรครับ คงจะโกรธแค้นมากใช่ไหมครับ ค่ะ นิสัยเขาเป็นคนใจดีแต่อ่อนไหว ตอนนั้นเขาไม่พูดอะไรสักคำ น้ำตานองหน้าซีดสั่นไปหมด จากนั้นคุณชิซุมะไปเป็นทหารในพื้นที่ห่างไกลบ้านเกิด ในดินแดนแปลกถิ่นสินะครับ โคสุเกะคินดาอิจิตาเศร้าลุกจากเก้าอี้ เดินไปทางหน้าต่างและมองออกไปข้างนอก ลมพัดแรงท่ามกลางหิมะซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ลมสีขาวพัดหมุนบ้าคลั่งนอกหน้าต่างกระจก โคสุเกะคินดาอิจิมองพลางทอดถอนใจเศร้าหมอง จะว่าไปชิซุมะก็น่าสงสาร พอได้รู้เรื่องพ่อครั้งแรก กลับต้องมีอันประสบชะตากรรมมืดมน นั่งเรือเดินทางไปรบ ชิซุมะคงจำชื่อพ่อซึ่งได้ยินครั้งแรกฝังใจ เขานั่งเรือไปโดยมีระเบิดตอร์ปิโด และเครื่องทิ้งระเบิดรอท่า บางทีเขาอาจจะรอดภัยสงคราม มีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งกระมัง โคสุเกะคินดาอิจิสะดุ้งโหยง เดินกลับไปหาคิคุโนะ วางมือบนไหล่เธอแล้วก้มมอง คุณคิคุโนะครับ ผมมีเรื่องอยากถามเกี่ยวกับคุณชิซุมะเรื่องหนึ่ง ค่ะ คุณคงเคยเจอคุณสุเกะคิโยแล้ว คุณสุเกะคิโยผู้สวมหน้ากากยาง ค่ะ เคยเจอ หน้ากากนั้นทำขึ้นมาให้คล้ายหน้าจริงของคุณสุเกะคิโย คุณว่าคุณชิซุมะหน้าเหมือนคุณสุเกะคิโยไหมครับ ประโยคสุดท้ายของโคสุเกะคินดาอิจิราวกับทิ้งระเบิดในห้องรับแขกนั้น คิคุโนะนั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนเก้าอี้ สารวัตรทาจิบันน่ากับทนายฟูรุดาเทะยึดที่เท้าแขนสองข้างของเก้าอี้ไว้ ทำท่าคล้ายจะกระโจนลุกพรวดขึ้นเดี๋ยวนั้น ถ่านในเตาผิงมอดไหม้ไปมากแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศอันตึงเครียด จบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนักอ่านด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีข้อติชม ชี้แนะ หรืออยากพูดคุยเกี่ยวกับนิยาย ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ อย่าลืมมาฟังตอนต่อไปกันนะคะ